เย็ดแม่ตอนนี้พ่อกูตายกูคนไปเจอคนชื่อเฮียอะไรวะเนี่ย
ทำไมช่วงนี้พี่มีดราม่าบ่อยจัง
น็อกติดเหรอ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอให้ชนะทีเถอะ
อยู่เฉย
ก็อยู่กับผมเฉยๆเออ ผมก็อยู่ของผมเฉยๆผมยังไม่ทำอะไรเลย
ต้องถามทำไมเดือนนี้มีเรื่องมาหาผมเยอะจัง
คุณต้องใช้คำนั้นมากกว่า
ต้องบอกอย่างนี้เปล่า
หลังบ้านรู้กัน
เดี๋ยวคุยกัน การตลาด
โอ้ตลาดเฮียเลย
ไปพี่เอาพูดลงไม่ลง
ตลาดสดเลย
ลง
คำเดียว
ลง
ลงใช่ไหม
ลง
โอเค
ถ้ามึงแข่งกันแบบนี้ก็ต้องมีใครสักคนหรอวะ
ต้องมีใครสักคน
พี่ยักษ์ฝากด้วย
ไอ้เฮียปากก็เฮียแล้ว
แม่ เฮียกู
และตายอยู่นะอย่างนี้
ไหว
แพทอาวุธ
โอ้โห อ้าวเพื่อนกูไม่อยู่เลยเหรอ
กูทำอยู่
เฮ้ยไม่มีไม่อยู่
โหเย็ดแม่เอ้ย เพื่อนกู ไปหมดเลยมันต้องช่วยเพื่อน เดี๋ยวตรงบันได
จากแบงโมไปสัก ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เบาได้เบาไอ้หนุ่ม
เออไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ก็ไปแล้วหมดแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ
หมดแล้ว
เอ้เดียว
<laughs> อ้าว
ไปละพี่ผมคาสิโนนะ
ไอ้เพิ่
เบาได้เบาหนุ่ม
ไปไหน
ไม่เอากูสักคน
เฮ้ย มีคน
ระวังด้วยบอลเยอะกลับมาก่อนฟาร์มนี้ก่อนเรียบร้อยไอ้
เรียบร้อย
อ้าว
เหี้ยน้องแน่เลย
จิมมี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่รอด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  ลงอยู่ตุ้ยหน่อย ลงมาพี่ชายเห็นอยากเล่น
มาละ
มาแล้วเหรอแจ็ค
แล้วพี่แจ๊คไปลงไหนอะ
ตรงนู้น
ลงปกติได้บันไดแกล้งไปเนี่ย
แกล้งไม่แกล้งพี่ไม่เคยแกล้งเอง
พี่เรียกแจ็ค
เฮ้ยแกล้งวะ
พี่ไม่เคยแกล้งเองอยู่แล้ว
มีครับเปล่า
มียาน้ำให้อันหนึ่ง
โอ้โหน้ำตาจะไหล
เน่าหรือวะ
คงโมโหแหละ
อ้าวพี่เฮียมี อีกป่ะพี่มีอีกป่ะมีอีกป่ะ
มียาอีกมียาอีกคน
เอาหน่อยดิ
มันคงโมโหแหละไอ้พลวิ่งปาดหน้าเค้กมันไง ถือว่าดูหมิ่น สถาบันของมัน
โอ้ my god พี่จะไม่มี first aid เลยพี่
คน คนมาเก็บดิมีสลิงคน
กินเลย มีน้ำเอาไหม
ไม่เอาพี่
คนมีสลิง ไปบันเดดด้วยนะ
ฉันกำลังขอลองอ้อนวอนไป
ใคร เขาไม่มี บอกใคร
พี่เฟิร์สตัวพี่บักเว้ย
อยู่ในแก๊งยังไม่รู้เลย
พี่ออกเถอะ
อืม
พี่ต้องออกเข้าใหม่
อ่ะ กูหันไปชั้นสามไม่เจอใครสักคนเพื่อนกู
ไอ้เฮียกระโดดทำเฮียอะไร
แต่ไม่เก็บเกาะ
ไม่มีเกาะ
ไอพี่โอ้โหไปฟาร์มข้างหลังก่อนได้ปะ
ได้
ไม่มีเหี้ยอะไรของจริงอ่ะ มีใครสะโขบไกลปะ
เหรอ
มีคูณ6กับคูณ3
ใช้ก่อนก็ได้พี่ใช้อยู่ใช้ปืนอะไรอยู่
อ๋อได้ละได้พี่ได้เอเคแล้วน้อง
คุณสี่กันเนี่ย
ได้แล้วคุณอะไรพี่
พล อ๋อคุณสี่พล
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวผมเจอเคาะปักปัก
ได้แล้วจ้า ห้ามนัวไปก่อน นัวไปพวกมึงนัวไปต้องหลังยิงอะพี่ใจเย็นปะ
ใช่น่าใจเย็น เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะซ้
โอ้โหยัดมอน
ไปดิ ไอตัวนี้ที่ยิงพลตึกส้มมันไปแล้ว
ำเฮ้ยวิ่งเข้าตึกพี่
เจ็บพล
ผมผีขวาไป
เชี่ยแล้วไม่มีเกาะด้วยไอ้สัส
ดูหลังบ้านให้เพื่อน
เฮ้ยแจ็คที่ลูกซองที่ทำเปรี้ยวเว้ยเอาแม่งเอ้ย
พี่
แจ็คใกล้ๆเรา
เข้าหลังบ้านใจเย็น
เนาะ
ตรงไหนครับ
เฮ้ยชั้นสอง
บ้าน น็อกน็อก
ไอ้
ในบ้านมีพี่แบงค์ในบ้านมี
ไม่แต่ยัง
ไปหมด
ในบ้านมีพี่แบงค์ในบ้านเสียงในบ้านไม่รู้ว่าไม่ชัวร์
น็อก เด็กตัวน็อกเปล่า
ฮะ
บ้านมันน็อกนะมันตายแล้วนะมันขึ้นตายเลยนะ
ไม่รู้ลอง เคลียร์
เออมันตายเลยนะ
เออผมได้ยินเสียงในบ้านไง
อืม
มันน่าจะขานพี่มีคุณหกเหลือคน
ครับพี่เดี๋ยวไปเอาจ้า
มันจะเอาของมาเก็บเลยน้อง
กลายเป็นชั้น สัตว์เอ้ย
<laughs> เสียคู่ทาเลยกลายเป็นฉัน
เป็นฉัน
กลายเป็นฉันไอ้สัตว์เนี่ย
เหี้ย
ไม่เอานะน้อง โลกมันก็มักจะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่มาให้แบบนี้แหละ
โอเคหลูเหลือง
อะไรเอาสี่ติ๊กได้ปะ
หกเหลืออีกอันหนึ่ง คุณหกเหลืออีกอันหนึ่งไอ้เหี้ยมันฟูกันจังวะ
M24 โหมยิงไม่ค่อยโดนเลยคอนโดไอ้พวกปืนเนี่ยเดี๋ยวนี้พอแม่ง เล่นไปเรื่อยๆแล้วมันยิงไม่ค่อยโดนนะมันยิงยากไงไม่รู้
ได้แล้วเหรอ ไอพี่ที่แม่ครับไปอะใช่ใช่เหรอ
เขาเองเอาไปเลยเอาไปใช้เอาไปใช้ก่อนไหมพี่จะเอเคได้
ใช่ปะโอเค แต่พี่ยังใช้อยู่ปะ
เอาไปใช้เลยน้องเอาไปใช้เดี๋ยวมาที่พี่
ไม่ใช้ไปเลยใช้ไปเลยพี่ใช้ไปเลย
ฟาร์มไปก่อน เจอแล้วเหรอ
ไม่เจอไม่เจอใช้ไปเลย
ไม่เพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้ SLR ไงพี่ใช้ AKS เองเอาไปใช้ก่อนเลย มันไม่ต่างพี่ว่ามันไม่ต่างเท่าไหร่
ไม่หมวกเลยอะมึงเจอหมวกต่อป่ะพี่
ไปดูให้
ร้อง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 
เร็วเอาปะ
อะไรพี่
เข้าคออะปาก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 
เบอร์ริวเหรอเบอร์ริวมีแล้ว
คิดว่าแอดคิ
62 บานเลย
ได้แล้วครับพี่ได้แล้ว
เราไม่เคลียร์เมืองว่ะเสียดายแต่พวกเราไม่อยู่
ไป เสียไปหนึ่งนะ
เออดี
มันต้องแบบนี้แล้ว
สังเวยเหรอ
เออไม่ได้ออก
เราจะมีสักครั้งที่แบบว่าเราออกกันครบๆแบบว่าไม่มีใครไม่เสียใครปะวะ
มีแต่เราต้องอยู่ติ่มติ่มอะ
อ๋อให้
โอ้ติ่มติ่มก็ไม่ใช่ของเราเราอีก
ทำไมอ่ะ
พวกพี่ๆยิงกันจนจบเหรอ
เออ
จะไปนั่งงานทำไมอ่ะ
ชิปแพดชิปแพด
ฮะ
72 ชั่วโมงแล้วคนดู
เรื่องพี่มีไอ้นั่นยัง
อย่าเล่นกับพี่รอครับเดี๋ยวถ้า400สล็อตเปิดเสร็จเดี๋ยวคงเปิดรับ
เรื่องมีไอ้
whitelist แน่นอนครับ
เรื่องมีไอ้นั่นยังไอ้
อาจจะเปิดก่อน
ไอ้
เจ็บเหรอ
เนี่ย
ของไอ้นั่นอะของไอ้เอเคสอะ
ช่วงนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะพี่แบงค์นะต้องรอ
กิฟอะกิฟ เอเคสอะ
ranking จบอ่ะ
เรื่อง
lightweight เหรอ
เออ
มีแล้วครับใช้อยู่ครับ
รู้จะนั่งคุยยาว
โอเค
นู่นคนดูรอ ranking จบนู่นอ่ะ
ใช่เขาดูรอ
whitelist อ่ะ
ranking phase 2เลยครับ ranking phase 2จบก็คงจะบูแล้วคนไปแล้ว
อ่ะ
แต่น่าจะก่อนกาชาปองแหละ รอดู
เอารถไหมพล
ไม่พี่ก็ต้องไปเอาไปเอารถอะไปเอารถมาอันหนึ่งก็ได้
พักสูตรไปก่อน
เอาใจปะ
เฮียประเทศกูเหมือนประเทศเฮียอะไรที่แบบมานั่งรอกาชาปองอ่ะ
ใช่ปะ
ประเทศอื่นเขาเปิดขายแล้วก็ค่อยๆซื้อประเทศกูนั่งรอเปิดขายกาชาปอง
ต้องนั่งรอเหี้ยต้องทีเดียวด้วยนะ
<laughs> นั่งรอเปิดขายกาชาปองเยเคโชชอบเลย
เพราะการจะปองกับเบิร์พี่ว่าก็ต้องเปิดหลังที่รับ whitelist แล้วปะแม้คนที่มาทีหลังก็ไม่ได้ซื้ออีก
ไม่ใช่ เสียเปรียบ
โกดังนี้มีโกดังนี้มีคน
ก็เสียเปรียบอีก
คือเอาง่ายๆ
พี่
คนเราไหนพล
ขนาดคนที่จะมาสอบ
ไม่ไม่นะเอาง่ายๆนะใครรับกูเนี่ย
whitelist แม่งถามกู เอา
อ้าว
เอา ย้อนเลยเวน
ใครขับใครขับ
เย็ดแค่
คือคนมาถามมาสอบ whitelist ตอนไหนผมก็บอกสิ้นเดือน
ฮะ
แล้วแม่งพิมพ์มาว่าอะไรคนดูบอกว่าอ๋อเปิดสอบแล้วขอเข้าก่อนกาชาปองได้ไหมครับ
เดี๋ยว เปิดเลย
ใครก็ต้องรอเฮียใครก็ต้องรอจริง
แม่เจต นาชัดเจนเฮี้ยใช่ไหม
ไม่เพราะไม่งั้นมันเสียเปรียบเยอะเลยนะเว้ยคนมาทีหลังแล้วแบบไม่มีกาชาปองก็ต้องฟาร์มอ่ะ
เยอะ ใช่ อย่างน้อยปล่อยให้เขาเข้ามาก่อนสัก
ไม่ทันหรอกพี่
2-3 วันดูลาดเลาว่าเขาจะอยู่ที่นี่
เฮ้ยพี่มีคนมาแป๊บเดียวพี่เฟิร์สค่อยคุย
เอาไปก่อน
เอามีคนมาแล้วน้อง
เย็ดแค่คุยเก่งตายไม่น่าตายคนอย่างพี่อ่ะบอกให้
ถูกน้องโอ้ยเฮียมันคนเดียว
โอ้น้อง
โดนชาร์จ เด็กเวน ไป
คนเดียวด้วย
พวกมันอยู่
คนเดียวคนเดียวแล้วยาวยาวกูยาว
ผมแม่งรอใส่ผมเลย
smoke ไว้ smoke ไว้เดี๋ยวขวาโผล่ขวาโผล่แน่พล
ยาว เย็ดแค่ เย็ดแค่
เฮ้ย ขวาโผล่ขวาโผล่ชัวร์ปิดขวาไว้ เออขวาอีกลูก เออ
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
พี่แบงค์พิงขวาเลยแจ็คยิงขวาให้อยู่
ดูนอนดูนอนการพลาด
ฮะ
พี่เติมสมองให้อีกลูกนะพล
ทักขึ้นเลยอ่ะ
เสร็จแล้วพลปั๊มยาพลพี่จะขึ้นรถนะพล
ผมไม่อย่างชอบเลย
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเร็วๆจะขึ้นรถ
ปั๊มก่อนพี่ปั๊มอยู่
เร็ว
ปั๊มอยู่ครับ
เอาพอเดเสร็จแล้วขึ้นเลยได้ปะแม่ไม่ทัน
ได้
พี่ต้องมาเดี๋ยวนี้
ไม่มียาเหรอ
พี่ต้องมาเดี๋ยวนี้
ได้พี่ไปเลยเนี่ยได้แล้วไปดิไปดิ ไปเลย
เจ็บ
ยักษ์มูฟเลยแจ็คไปเถอะ
เพราะฉันโดนทิ้งนะใจฉันเลยว่างเปล่า
นี่ไงสัตว์อยู่ที่หัว
เหยียดมาตรงไหนวะตรงไหนกูขึ้นเลย
พี่เล่นนี่พี่เล่นนี่พี่แบงค์เล่นเข่านี้ก็ได้แบงค์เล่นเข่านี้ก็ได้นะเข่าเดิมอะจำได้ปะ
ข้างบน 130
อ๋อจำได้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 ได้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 
ที่เคยเล่นเข่าไฟนะเออ งั้นเล่นที่เดิมได้เล่นที่เดิมเลย
คนแบบซ้ายมันมีนะเว้ย
ก็เล่นที่เดิมหมดนะพี่ปิดขวาได้ไงเล่นเข่าขวา
อ๋อโอเคโอเค
เล่นเข่าขวาปิดซ้ายดิเล่นเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลย
ขึ้นเลย
เราอยู่สองเองนะ
เหมือนวันนั้นเลย
ตายมันแห้งมันแห้ง
สองไม่สองไม่เกี่ยวมีแค่พี่กับผมเว้ย
เยดโดสองไม่สองไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด
ไอ้เหี้ย
ตอนหลังเนิน อยู่เนินตรงข้ามพี่เลยที่มีสโมกอ่ะพี่แบงค์
เออเออ
ไอ้ตรงพี่ผมได้
มาขยับรถ
ปั๊มน้ำผมล็อกไม่ได้ผมปั๊มน้ำ
เสียงรถ
กินเหรอ
แล้วตรงถนนพี่ เจ็บพี่เจ็บเรื่องนัดเดียวเออ
น็อกน็อก
แล้วตามพี่อยู่
คนซ้ำเลย
โอเค
ไม่โดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ย โกงไว้สัตว์ เปิดโป้ไอ้เหี้ยโบหลบหลบกระสุนปะวะ
เฮ้ยพี่แบงค์ไปขึ้นรถเลยพี่แจ็คขึ้นรถแล้วไปส่งผมที่ผม mark เลย ไปครับพี่ ที่ผม mark ที่ผม mark พี่ที่ผม
แบงค์ระวังนะพี่เพื่อนมันเหลือ
mark
โอ้ยเหี้ย
ไม่โปหลบกระสุนปะวะนะไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะเหี้ยมันกะอย่างงี้ต้องโดนดิวะ
แล้วรอจะเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เออมาไปเลยมาไปเลย
ไปด้วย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 
พี่จะเติม option เฉยๆ คูณแปดมา
แม็กเทพเต็มเลยนะพี่แจ็คไปส่งเลยพี่
เอา
เออเต็มเลยพี่
ปากปืน
ระเบิดหมดว่ะพี่
เก็บเลย
เดี๋ยวเนต3 ลูก
แบ่งได้นะจะเอาวะจะใครจะ smoke เอาอะไรปะ ใครจะ smoke เอาอะไรปะ
เออไม่เอาครับไม่เอาครับ
เอาพี่สโมก 2
smoke ไอ้แจ็คเอากับพี่ไหม smoke พี่มีอีกนะเว้ย
ผมสโมกหนึ่งอะ
เป่าเต็มพี่ผมเป่าเต็ม
เอ้ยพี่เอามาหน่อยดิพี่หลังบอกมาแบบมา
มันเพื่อกดผิด
โอ้ยแค่
มาวงมาวงมา
พี่แบงค์รถอะไรพี่
เอาอะไร
เรื่องมานึงนะผมขอไปเอาปาต้าพี่
บอลโลไม่กี่ลูกอ่ะ
สโมกมีอยู่6 ลูกครับพี่
โอเค แบ่งคืนไหมพี่ลูกสองลูกได้ปะ
อ่ะ
สวย
เอาพี่
ไปเลย
อืมทำมาเกี่ยว
เล่นไปเล่นเนินมาร์ค2ไหมพี่
ไม่เป็นไรได้มาหรออ๋อเออลืม
ได้พี่ไม่ค่อย มันไม่ค่อยมากัน
ไม่หรอก เดี๋ยวเขาเจอเขาเปลี่ยน เอแม่งยิงแรงอยู่กูดูแรงจริงไอ้เหี้ยเอแม่งแรงจัดเลย
เฮ้ยพี่โอ๊ย
พวกกูจะแคสแล้วไอ้เหี้ย
กระตุกเหรอ
เออพี่ว่าค้างเมื่อกี้ แค่ตรงนี้เหรอพี่ พวกตรงนี้ใช่ไหมพี่เออไปตรงนี้ก่อนก็ได้
โลกไปว่ะ work ไม่ work ไม่ work ไม่ work
คนดูบ้านหน้าปะ
ดีกว่าเล่นบ้านหน้าดีกว่า
ทำไมมันเล่นบ้านนี้ทำไมไม่ขึ้นมาบนให้มันสุดๆเลยพี่โดนกดหัวอีก
ไม่แรงนะแต่พี่เข้าทุกเวทอ๋อมันยิงโดนเนี่ยผมว่ามันแรงนะเว้ยเฮียเอเคแม่งแรงสัตว์เลยนะเว้ย ถ้าเทียบกับที่ผมเคยเล่นมินิอ่ะแม่งยิงไม่ค่อยตายเฮีย
ตอบออกซ้ายมือเราอุ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจแล้วกูโดนยิง
หลังมา หลังมาเพี้ยน
ใช่พี่เล่นแล้วเล่นแล้ว
มาร์คสาม โอ้โอมาร์กเออ
ไว้ตรง mark เลย
อยู่ใช่ไหมพี่
โอ้
เออตรง mark เลยเออ
ร้อยโอมาร์ก
ใช่ตรง mark
บ้านโบสถ์บ้านโบสถ์
เจาะยางลงไปเลย
เพราะไอกาได้
รีบเดินนะพี่ระวังหลังเข้า
ผมได้ข่าวว่าไอกาก็จะมาอีก40 คนเดี๋ยว
ใช่
ใครนะ
เยอะจัด
เหรอมาฮิโรชิอะนะ
เออใช่ครับพี่โรชิ
ไปฮิโรชิเออ
จะมาเหรอ
แก๊งใครนะ
มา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 
ฮิโรชิไหนวะ
ฮิโรชิพี่มาจากอิเลียว
มันเคยมาสอบแล้วไอ้เหี้ยไม่ฮิโรชิมันอยู่อิเลียวกับซัมเดย์นั่นแหละ
อ่าใช่
ฮิโรชิคือใครอ่ะ
ก็พวกน้อง
เออพวกลูกศิษย์โต้อะ
อ๋อน้องๆของไอ้โจ้เราเดี๋ยวนะเรียกกับเราอะนะ
ใช่ใช่ ใช่ ไอเออโต้ใช่โรเบโต้อะ
เฮ้ยเราเล่นเอ็นจีใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีของสฟิงค์อีก40 คนเหมือนกัน
พี่ว่าคงอยากได้ความท้าทายใหม่ว่ะคนที่ย้ายมา
เออไม่เขาเห็นเว้ยเขาเห็นเฟดเว้ยเขาเลย
ไอเตล เออพี่แป๊บนึงหยุดก่อนเดี๋ยวมาคุยต่อ
ได้น้อง
อ๋อ
วิเหี้ยปืนโหดนี่หว่าพล
เก็บเสียงหน่อยพี่ใครครับพี่ เดินคนละทางไหมพี่ เดี๋ยวไปทางด้วยกันด้วยกันเลยเหรอ
ขวาแม่งเปิดอ่ะพี่กลัวโดน
อ๋อ
ดีว่ะ
พี่ผมรู้สึกว่าเดินสองคนลำบากนะ
เฮ้ย น้องหนึ่งข้างบน
เฮ้ย ตายหมดตายหมดตายหมด
เออ
ถูกมากนะไอ้สัตว์ที่มายิงกูฟรี
ฉันกำลังอ่อนวอนอ่อนวอนอย่าไป
คุยต่อได้ครับพี่
หมวกต่อเต็มเต็มใครเอาปะ
อืมไม่อื มาเยอะมากไอ้กะเลยถามผมไงว่าจะเปิดสอบวันไหน
หลังเฟด
จบเฟสอะเปิดสอบเลย
แต่บอกแล้วผมว่า
ใช่จบเฟด
ไม่เร็วๆนี้แหละ พี่ยังมีคูณแปดเอาปะ
มีแล้วน้องได้แล้ว
พี่แจ๊คเอาปะพี่ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มาให้ผมเอาลงไปให้ปะ
ได้เลย
เอาไหมพี่ใช้คูณอะไรอยู่พี่แจ๊ค
หก
โอเคเดี๋ยวแล้วผมจบมาเลย เอ้ย ลงมาพี่ ไม่ใช่เดินมางัดถึงนี่เลยวะนะคุณถามจริง
ไปเร็วเฮ้ย
เออพี่ต่อผมอยากได้มอเตอร์ไซค์คันเดิมผมอะ
กลับที่เรากลับที่เราขึ้นมา
เออ
แจ็คไอ้พลขึ้นมา
ไป ไป
งัดแบงค์ได้นะปั้นเดินหน้าตีให้ก่อนได้นะ15
เออ
วิ
เฮ้ยตรงมาร์ค
ขับรถ
มูฟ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 
เก็บหนึ่งหัวแตก เป็นเดียว
ไหนไว้เฮีย
เฮ้ยมันมีเครื่องนะ โดนนัดหนึ่งโดนสองนัดห้องน้ำคนเจ็บมากเสื้อเหลือง
ได้แล้วครับ
มีเสื้อแดง
เฮีย ยกแม่ห้องอะหมดจะไม่โดนก็ไม่โดนอ้าว
น้องยังพี่
ขอโทษลูกพี่
สองตัวว่ะ
โอ้
จะไม่โดนพี
เกือบมีคนเคาะข้างหลังอีกเย็ดแค่ กูละเชื่อจังหวะนี้ เล่นโคตรโง่เลยยิงโดนหัวด้วยนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ซ้ายมีป่ะพล
ไม่พี่ตัวเดียวห้องน้ำหนึ่งตัวโดนขวายิงมาเลยโดนขวายิงฟรีอะ
โอ้ยเหี้ย
อยู่นอกวงไง
ตรงนี้ยิงพอดี
ตายไหมไอ้เหี้ยโดนขนาดเนี้ย
เรื่องสองวันแจ็คถ้าดึงไม่ได้ก็เล่นไปเลย
แซนด์วิชอะ
แจ็คดึงได้แจ็คดึงได้ตรงนี้แจ็คดึงได้
พี่อยู่หลังก้อนหินนะหลังก้อนหินเลยสโมกลูกเดียวอะต้องเติมอีกลูกนึง
ไม่มีพี่แบงค์วางพี่แบงค์วางพี่แบงค์วาง
เดี๋ยวไม่ต้องเติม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  ไม่ต้องเติมดึงกูเลยดึงกูเลยไม่ต้องเติม ติดรถแจ็ค สวยเดี๋ยวพี่สโมกเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับ
พี่แบงค์วาง
ได้พี่
เดี๋ยวโยนให้รอบนึง
ทำคู่อ่ะพี่ ไม่ก็ไอ้แจ็คต้องเสี่ยงเล่นขวากันฉีก
ได้พี่ไม่ไหว มาแล้ว
ต้องเล่น ซ้าย
เอามาขายสัตว์
ซ้ายใกล้
เอากูเลยอ่ะ
ซ้ายใกล้พี่แบงค์
เออพี่
หน้าด้านหน้าต้นไม้พี่แบงค์ต้นไม้ด้านหน้าเลยต้นไม้
ขวาพี่เออ
นั่นแหละต้นไม้
เออพี่ อีกตัวอยู่ที่เดิมขวา
แม่งเดินมาทางตี้อ่ะ
แป๊บนึง แม่เอ้ย
ทันแล้วพี่ไม่ไหว
อะไรนะแจ็ค
ไม่ทันแล้วเนี่ยไม่ไหว เดี๋ยวเราจะจัด
ขออย่าโดนนะ อย่าเพิ่งจริงขอร้อง
สวยพี่
โอ้ย
ทะลุสบายพี่ด้านหน้าเดินหน้าเล่นได้
User disconnected from your channel.
อ้อมขวาลงเนินไปได้พี่แบงค์
อืม อ้อมขวา ขวาที่เราเช็คตอนแรกไม่มีนี่
เล่นลงเนินใต้ตีนพี่ได้นะไอเนินตามสุดตีนถนนนะ
เดินต่ำสุดตรงถนนเล่นได้เหรอ
ไปพี่เล่นได้มันเป็นหลุม
พี่อยากเก็บก่อวะ
ไปมือ
ไปเก็บก่อนว่าดูในบ้านพี่น่าจะมีอยู่แล้ว
3 วิไม่ทันนะพี่
แต่จริงๆไอ้ดอกพี่วัดเสี่ยงไอ้ดอกมันดีกว่าอีกนะว่า
ไอ้ดอกพี่ว่าตายวะ
ใช่มันเสี่ยง
พี่ว่าเก็บพี่ว่าตายเลย
เกาะขวามีนี่พี่ขวามีนี่มีเกาะหนึ่งอะ
ไหนวะพล
ขวาขวาไปอีกขวาอีกไม่ใช่ห้องนี้ขวา มีปะ ไม่เห็นเมื่อกี้เห็นมันเกาะหนึ่งเลยวะ
ต่อตูด
เชี่ยไม่มีวะ มันเล่นตรงไหนได้บ้างวะ
เล่นตรงนี้ได้มาร์คสอง
มาร์คสองเหรออ๋อ
พี่ขับรถลงหลุมไปเลย
โอ้แต่พี่จะไม่โดนฝั่งตรงข้ามยิงเหรอวะแจ็คแค่แบบนี้
มันเป็นหลุมพี่
ฝืนเก็บ airdrop เยอะไว้เฮีย เก็บดีวะ
ปัดแม่งเลยพี่ airdrop อะถ้าได้ไปต่อได้
ไม่ได้ไม่ได้ละ
ว่าไปไม่ได้
มันโดนยิงป่ะพี่มันโดนมันเหมือนโดนระเบิดนะ มันโดนระเบิดพี่แบงค์มันโดนชาร์จมันโดนชาร์จ เย็ดแม่เก็บสี่
มันต้องขึ้น อ๋อไอ้นี่วงนี่ไอ้เหี้ยนั่นตอนแข่งเลยดีกว่า
ใช่ที่มีพวกกดหัว
อ่ะฮะ
ตรงนี้ใครได้แชมป์ไว้อะ
คนที่อยู่ในบ้าน
เจเทหรือวีรัมย์วะมันสองอันนี้เปล่าวะ
ที่อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยได้แชมป์
ถ้าไม่ผิด
บุรีรัมย์ได้แชมป์
พี่หน้าบอกพี่ ไอ้สัตว์ เตียวนะ
ขวามี
ซ้ายตัวขวาตัว
โดนชาร์จพี่
โอ้โหพี่มา
เออดีละ
เจ็ดลู
เอาจัดว่ะ
เอส Edwin วิสลี่
เอาจัดว่ะพี่ชาย
ใจเย็นนะจะหมด
อือฮึ เดี๋ยวเพิ่งรัด
เสียงหลุดนะหน้าซ้ายมือพี่
เดี๋ยวให้ละ
นอกวงคนหนึ่งพี่
เพราะมันนอนปั๊มเลือด
แม่มาแล้ว ปาตัว อุ้ย
เจ็ดเค
โอ้
เอ้ย
โหยึดแม่
ปาไม่พ้นเนิน
มาพี่ต้นไม้นะต้นไม้
อุ้ย
เจ็ด
มาเดสัตว์
เย็ด
เย็ดแม่
เฟี้ยวจริง
เย็ดแม่
เจ็ดเด้อ
เย็ดแม่
กูบอกเลยว่ากูเปิดมาไม่ใช่บอลนะแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่กูชัวร์เย็ดแม่ไม่ใช่พี่กูชัวร์
เอาพี่แบงค์กูคืนมา
เย็ดแม่ไม่ใช่พี่กูชัวร์
เนี่ย
เย็ดแม่
พี่ ไอ้เหี้ยพี่
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยพี่สาวเล่นเก่งว่ะไอ้สัตว์
ใช่ปะวะ
พี่สาวเล่นเก่งที่ไหน
เย็ดแม่